สองวาายวาายไอ้เหี้ยคนแรงไอ้เหี ite, <LO> ้ยคนแรงตัตอไอ้เหี้ยแรงมากตัดอวาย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 ไอ้เหี้ยคนแรไอ้เหี้ยคนแรงตัต้องไอ้เหี้ยแรงมาก แล้วัด้คิดต่อครับได้มาแปดล้านครับ80ล้านครับแ0ล้านบ้าไอ้เหี้ยเดี่วละเดอวละเมนีมเราเล่าไๆๆ่ เอออันนี้ก็เลยแเนี้ยคือเรื่องจริงครับมันเป็นเจ็ดปีอาถรรพ์นะเนาะทำงานไปโอ้ไปเจ็ดปีแล้วเริ่มเริ่มอิ่มหัวแล้วทำกันมาตั้งแต่สูงนะแต่ครเราลองคุยกันว่าบอกว่าลองแยกกันไปใช้ชีวิตไหมเพราะว่าเราอ่ะเสียดายช่วงวชีวิตวัยรุ่นต้องอยู่กับงานมาแบบเจ็ดปีอ่ะคือแบบทำงานมาตลอดเลยโหแบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ไปคือไปข้างนอกก็ต้องถ่ายคลิปคือไม่มีแต่งานมีแต่งานจนแบบไม่มีสังคมอะไรเลยก็เลยแบบว่าเอ้ยเสียดายวะลองแยกกันไปใช้ชีวิต อันนี้หนูหนูเป็นคนบอกเก๋์หรือเก๋เป็นคนบอกคุยคุยด้วยกันทนี่คุยมาเป็นปีแล้วครับคุยกันเลยนะใช,ใช่ตอนนี้ลองอ่านานกันแล้วใช่ไหมล้วก็ยังทำางด้วยกันท่ากันน่นนี่ก็หลายเดือนแต่ไม่มีใครรู้ใช่มันได้บอกนะมันจะแบบว่าอ โมหรือเปล่าวะมันเป็นเพื่อนกันทํางานด้วยกันไอ้แฟนไม่เป็นเพื่อนกันไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็ต้องลองก่อนลองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไปพูดไปเปล่าประกาศแล้วเขาบอกอตาเดี๋ยวมาลองกันทีหลังอะไรองเงี้ยแล้วเขา็ลองทามาแบบเห้ยหลายเดือนแล้วนะมันก็มันก็โอเคนะแต่คู่เราน่ารักนะที่ดูดูค่ากันน่นก็หลายเดือนแต่ไม่มีใครรู้แช่ไม่ได้บอกมันจะแบบว่าไอ้โมหรือเปล่าวะมันเป็นเพื่อนกันทํางานด้วยกันไอ้แฟนไม่ ไม่ได้ไหอะไรเงี้ยก็ต้องลองก่อนลองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไปพูดไปเปล่าบางอางแล้วเขาแบบด่าเดี๋ยวมันลองกันทีหลังอะไรเงี้ยเราก็ลองทำมาแบบไม่หลายเดือนแล้วมันก็มันก็โอเคนะแต่คู่เราน่ารักนะที่ดู